ป้าแต๋นลงแล้วล่ะว่าสิมาเบิ่งตากิมมี่คือบ่ได้ยินเสียงล่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งเจ็ดอะไรหนึ่งเจ็ดห้าอะไรหนึ่งเจ็ดห้า
อีหยังเจ้าบอกหัวยายบอก ลุงพลมาล่ะ เอ้าไปใส่อีกล่ะ
หมุนเพราะว่าเจ้าใช้ Wi-Fi ไม่ไม่ ต้องเอา Wi-Fi ออก Wi-Fi ออกใช่มันมันสับสนว่าจะทำอะไร สับสนนะ
เสียงกะหายหมุนกะหมุนโอ้ยหนอ คือว่าเป็นใจแท้นอมือนี่ มาแล้ววันนี้ อ้ามาแล้วมาแล้ว
เมื่อวานถ่ายทั้งวันไม่ได้อะไรเลยนะเช้าเย็นติดหมดเลย
เสียงมาแล้ว อ้าวลุงพลก็มาแล้วลุงพลก็มาแล้ว มาหันได้ยินแต่เสียง บ้านนี้เห็นแล้ว
โอ้ยจักใส่อันกอมปูเลยใส่ให้หยังมันหมุนอยู่
เนี่ยเสียงหายไปอีกแล้ว มันเกี่ยวกับระบบเพิ่นบ่ โอ้ยจะเป็นเน็ตบ่ดีเนาะ มาเอาเน็ตบ้านยายนี่มา เอา หากะวิ่งน้ำก้นบ้านนี่ ยังบุละซื้อแล้วลืมและล่ะยายก็ได้ อ๋อคิดออกแล้วนี่นี่นี่ ยังมาเดินเพ่นพ่าน สำรวจตรวจตาน้ำเจ้าของบอก นั่นแล้วลบไปจังสั้นแล้ว